สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มาพ้อกับช่องของบ่าวนิล ลงพุงนะครับ พี่น้องคือเก่าครับคนเก่าคนเดิมนะครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังไรครับพี่น้องนะครับ ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะพี่ปานาอา สุขุสุคนนะครับเนาะมา อ่าย่างเลนครับพี่น้องอ่าย่างเลน ชมวิวนะครับเนาะน้ำขางทางมื้อนี้บ่ได้บ่ได้เฮ็ดงานนะครับหยุด เฒ่าแก่เพิ่นว่าหมู่โตเฮ็ดงานเก่งโพดหยุดจักสี่มื้อนอนเว้นเพิ่นว่า <laughs> โอ้หยุดคักหยุดแน่พี่น้องนะครับ พาย่างเลนครับพี่น้อง หาเบิ่งหน่อไม้ครับ มาไปรุ่นมาไปชมกันว่า อ่าเฮาสิได้หน่อไม้บ่พี่น้องนะครับหรือเฮาสิได้อีหยังนะครับเนาะ มาไปรับชมนำกันครับพี่น้องมาครับมา นี่นะครับย่างไปนำกันมานำกันสามคนครับพี่น้องนะครับเซียนเพิ่นเคลียร์หาหน่อไม้อยู่นะครับเนาะเซียนแม่น เพิ่นเอาตีนเคลียร์ได้ครับพี่น้องเพิ่นบ่เอามือเคลียร์ นะครับ จักสิได้บ่ได้ครับพี่น้อง หน่อไม้เฮามื้อนี้ พุ่นครับเคลียร์โอ้เคาะเบิ่งครับ เป็นตาได้กินบ่เฮา
ตอนนี้ก็เน่า
นี่ครับปลาไผ่ครับบ้านเขาเจ้างามๆครับพี่น้อง
เราไปเฮ็ดหาเมืองไฟบ่
<coughs> เบิ่งครับ กะ บ่คืออยู่ไทยนะครับ พี่น้อง ปลาไผ่บ้านเขาเจ้านะครับเนาะ คันผู้ใดอยู่ไทย อ่าเขามารับชมรับฟังแล้วก็เบิ่งครับ ปลาไผ่เขาเจ้าบ่เป็นกอคือบ้านเฮานะครับเนาะปลาไผ่เขาเจ้ามันสิใหญ่ไปนะครับเนาะ ใหญ่เป็นต้นเป็นต้นไปครับพี่น้องสวยงามครับ มื้อนี้ออกล่าครับ ออกล่า ในผ่านสามสามคนนะครับ มาสามท่าน มื้อนี้เฮาออกล่าครับ ไม้ไผ่ตรงตรงครับพี่น้องคุณ สุดยอดเลยครับ ตรงที่ดีครับพี่น้องเบิ่งไม้ไผ่ครับ บ่มีขดมีงอครับ ตรงแบบสายลายเลยครับพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณนะครับเด้อที่เขามารับชมรับฟังนะครับเนาะคลิปนี้ก็สิยาวจักหน่อยพี่น้องแปดสองนาทีนะครับเนาะ เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามทางช่องของบ่าวนิลลงพุงในเด้อครับเนาะเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันครับ ไอ้หนุ่มคนอีสานบ้านเฮานะครับเนาะช่องน้อยๆ แต่ขอให้ฮักบ่าวนิลนานๆสวัสดีครับ